แล้วก็เลือกเรื่อง fifty First Dates แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเอาคอนเซปต์ของ fifty First Dates เนี่ยมาคิดใหม่เขียนใหม่ คือจริงๆใช้แค่คอนเซปต์กับเนื้อเรื่องบางส่วนเอง จริงๆมันจะไม่ใช่งานแบบรีเมคหรือเหมือนของเดิมไม่ มันจะเป็นมันจะเป็นเวอร์ชั่น
ฉบับเดทใหม่
อ่าเรียกชื่อว่าฉบับเดทใหม่ เดทใหม่เรียกว่าไม่ใช่ตีความใหม่คือมันเขียนใหม่ เขียนใหม่หมดเลย แต่เพียงแต่ใช้คอนเซ็ปต์ของเดิมแค่นั้นเอง เพราะว่าก็จะต้องถูกทำให้ทันสมัย ให้เข้ากับพศนี้ แล้วก็ให้มีความเป็นคนไทย ตัวละครไทย ก็จะมีอะไรแบบแตกต่างจากเวอร์ชั่นต้นฉบับเยอะมาก ก็อยากให้รอดู
ไปแล้วน่าสนใจน่าดูอะค่ะ
ถ้าขอแบบยังไม่อยากเล่าเยอะอ่าแบบว่าเป็นเป็นแบบ teasing เล็กๆ ก็คือว่าในเวอร์ชั่นอดีตเนี่ยอ่านางเอกเขาจะเป็นคนที่จำไม่ได้ แล้วพระเอกก็ต้องจีบใหม่ใช่ไหมคะในเวอร์ชันนี้พระเอกเราจะเป็นฝ่ายจำไม่ได้ แล้วนางเอกต้องจีบพระเอกใหม่ทุกวัน เป็นแบบยุคนี้
เลยเหรอ
ยุคนี้ผู้หญิงจีบผู้ชายได้แล้ว
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
แล้วทำไมต้องเป็นพี่เมธ
ก็
ผมเดินมาออฟฟิศพอดีครับวันนี้
เขาเป็นเขาเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะหนุ่มอารมณ์ดีที่เหมาะกับ romantic comedy คือเป็นคนรักในงาน romantic comedy แล้วก็ชอบเสียงหัวเราะของคนดูมาก คือไม่อยากทำงานอะไรที่ไม่ได้เสียงหัวเราะคนดู คือไม่ว่าจะแบบ เอ ที เอ็ม ไอ ไฟ อย่างเงี้ยค่ะคือเมธเขาแบบเขาเป็นคนชอบเรื่องแบบนี้จริงๆก็แล้วเขาก็ชอบหนังเรื่องนี้มาก
ครับ เออมันมันก็พอมันเป็นหนังในดวงใจสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วครับเราพอได้มีโอกาสกลับมา มีโอกาสให้เราได้ทำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตอนที่ดูแล้วก็มีหลายอย่างที่เราชอบมากๆ แล้วก็มีหลายอย่างที่เราคิดว่า เอ้ย ถ้าเป็นเราเราอาจจะทำอีกแบบหนึ่งเนาะ คราวนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีนะครับว่าเราจะได้ลองทำมันในแบบของเรา แล้วก็ได้นักแสดง ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน พี่กิ๊กเป็นคุณพ่อนะครับ
เป็นพระเอกเป็นพระเอกครับเนี่ยจำอะไรไม่ได้
มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอครับ
ถ้ายุคยุคปัจจุบันเรียกอัลไซเมอร์
ไม่ได้ทีละคนเลยอ่ะ
แล้วก็
ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้คะป๋า
อะไรครับ
ทำไมป๋าตัดสินใจรับเรื่องนี้
ก็ เป็นเพราะคนนี้เลยครับผู้กำกับผมบอกเลยเพราะผู้กำกับแล้วจริงๆแล้วผมติดตามผลงานเขาอยู่
ครับ
นะครับตั้งแต่ไอ้คนหลอกลวงไอ้ เอ ที เอ็ม อะไรพวกนี้
ดูกี่รอบครับป๋า
ดูรอบเดียวครับเพราะว่าจำได้ แต่ว่าไม่เหมือนคนนี้ก็ดูสามรอบ ก็ดูสามรอบเขาจะมาถามผู้กำกับว่าสร้างว่าอะไร
ครับลำดับถัดมาก็วิเวียนนะครับวิเวียนรับบทเป็นหนึ่งในเครือญาติ
วิงเวียน พี่เบียร์
อ่า แล้วก็ MINNIE นะครับรับบทเป็นนางเอกแล้วก็พี่แบร์นะครับเป็นพระเอกที่ เอ่อ
เอา
ไม่แค่แค่มีปัญหา
อ๋อโอเค
ทางสมองนิดหน่อย
ครับผม ครับ
ที่ที่ที่เป็นพี่แบร์เพราะอะไร
คือผมผมได้ร่วมงานกับพี่แบร์เมื่อเรื่องที่แล้วนะครับไอ้คนหล่อลวงแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ บรรยากาศหลังกองนะครับมันมีมันได้เจอได้รู้จักตัวตนเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าพระเอกในเรื่องใหม่ที่เขียนเนี่ยมันมันแทบจะเป็นเขาเลยแหละครับ อยากให้คนได้เห็นมุมที่ที่เวลาเขาอยู่หลังกองเขามีความกวนประสาทมีความ
เขาตลกนี่หว่าคุณไม่ใช่คนนั้นเออเขาตลกนี่หว่าวันนี้
เขาเล่นมุกแบบโสโครกอะไรเงี้ย
โอ้ย
เอาแสดงเรื่องนี้เขาจะเล่นเป็นตัวเองได้เลย
เขาผมผมคิดว่าใกล้เคียงตัวเขามากๆนะครับ
เอาตัวเข้ามาเขียนเลยเหรอครับแล้วแบบบุคลิกตัวละคร
อย่างนั้นเลยไหมคะดึงออกมาเลย
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งดีกว่าครับมันมีบางอย่างที่ผมได้รู้จักเขาในเรื่องที่แล้ว แล้วก็จำได้ว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้ว work นะ อ่าแล้วก็มา adapt ในตัวละครที่เขาเล่นครับ
แล้วอย่างนี้เราคะ ที่เราเลือก MINNIE เพราะอะไร
นี่
คือคือนางเอกในเรื่องนะครับเขาเป็นเขาเป็นบุคลิกของนักเดินทางครับเพราะฉะนั้นเอ่อเราอยากให้ อยากให้ตัวละครกับนักแสดงมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างนั่นก็คือ น้อง MINNIE ที่เขาออกไปเผชิญโลกที่ต่างแดนจนจนโด่งดังเป็นตัวแทนคนไทยไปปักธงอยู่ที่ international นะครับก็เหมือนมันมีความความรู้สึกบางอย่างที่คล้ายกับตัวละคร
ยากไหมคะในการดึงน้องมาเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ก็ เอิ่มยากไหมก็ระหว่างทางของการติดต่อก็อาจจะอาจจะมีระดับมีมีขั้นตอนที่มากกว่าดีลกับนักแสดงไทยนะครับเพราะต้องผ่านทางเกาหลีด้วย แล้วก็มีการรอคอยเวลาที่จะทำให้ตรงกัน ครับ แต่ทีมน่ารักครับน่ารักทุกคนเลย ครับถ่ายทางใต้ครับ ครับทางใต้ครับหลายจังหวัดเลยครับ หลายจังหวัด
หลายจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ก่อนไหนยังบอกไม่ได้
มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล
ใช่ครับใต้เหนือ
เดี๋ยวนี้แก๊ปของ MINNIE ในการเดินทางมาถ่ายทำนี่เป็นยังไงฮะวางแผนยังไง
ยังไงนะตอบลูก
เออวันนี้เดินหน้าเลย
ค่ะก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายตอนเดือนหน้า ถ่ายจริงๆเดือนหน้าตั้งแต่ประมาณปลาย ตุลาค่ะ แล้วก็ถ่ายจนถึงกลางธันวา ก็หนูก็จะอยู่เมืองไทยยาวๆค่ะ แต่ก็ระหว่างทางอาจจะมีต้องบินแวบไปแวบมาบ้างค่ะ แต่ว่าประมาณเดือนพฤศจิกาคือทั้งเดือนก็จะอยู่ที่เมืองไทยยาว
เป็นไงบ้างพร้อมกับการร่วมงานกับ พี่เมธ
พร้อมมาก
พี่ไหมครับ
พร้อมไม่ไหวแล้วค่ะ ก็รอรอทำโปรเจกต์นี้มานะก็คุยกันมาสักพักแล้วค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ทางทีมงาน ให้เกียรติค่ะเลือกหนูมาเป็นนางเอกเลย ลุ้นค่ะแต่ว่าคือ ก็ยังอาจจะยัง spoil มากไม่ได้แต่ว่าเท่าที่หนูเห็นแล้วยังไงสนุกมากๆแน่นอน คือแฟนๆที่เคยดู fifty First Date Original ก็คือกลับมาดูเวอร์ชันนี้เวอร์ชันใหม่นี้ก็จะแบบยังไงก็สนุกหรือว่าใครที่ไม่เคยดูยังไงก็สนุก happy แน่นอน
แล้วการร่วมงานกับพี่แบร์
อ๋อหนูเหรอคะหนู เอฟ ซี ทุกคนนี้ หนูเป็น
ด้วยใช่ไหม เอฟ ซี ป่าด้วย
เอฟ ซี ป่าด้วยค่ะหนูเห็นป่าตั้งแต่หนูยัง
อันนี้ไม่ต้องเน้นอันนี้ไม่ต้องเน้น
เป็นป๋าเนี่ยป๋าเด็ก
จนจนป่าโตเป็นหนุ่มแล้ว ค่ะก็ติดตาม GDH มาตั้งแต่ตั้งแต่หนูเด็กมากค่ะตั้งแต่แฟนฉันเลย ใช่แล้วก็ติดตามพี่เมนงานพี่เมนมาตลอดเลยไอ้คนหล่อลวงก็คือไอ้คนหล่อลวงก็มาสาม
สามรอบสามสี่รอบ
สามสี่รอบ
สองรอบสองรอบแรกหลับ
ไม่ใช่ ใช่ก็ดูก็แบบ ค่ะหลายปีแล้วก็เลยกลับมาดูใหม่ด้วย
แล้วการร่วมงานกับพี่แบร์ เขาซุปตาร์ไทยเลยนะ
วันนี้ได้เจอน้องเป็นวันแรก
ใช่ค่ะเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ
เจอกันวันแรก เดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปกันต่อ
วันนี้ไปเวิร์กช็อปกันต่อค่ะก็ยังเขินๆอยู่ค่ะ ต้องเราไปเวิร์กช็อปกันใช่ค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ใจ
ครับเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้แล้วกับไอ้คนหล่อลวงว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น จริงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราทำเวิร์กช็อปอะไรกัน ก็จะได้รู้รายละเอียดของพี่เมธมากกว่านี้ พูดอะไรมากไม่ได้
การการกลับมาร่วมงานกับพี่เมธอีกครั้งเป็นยังไงต้องจูนอะไรกัน
โคตรดีใจเลยครับผมพูดตรงดีใจมากครับที่ได้กลับมาทำงานพี่เมธครั้งนี้เพราะสี่ปีแล้วครับสามสี่ปีแล้วกับไอ้คนหล่อลวง ดีใจมาก ผมก็เขินนะพี่เอาจริง
พี่แบร์เคยเต้นเพลงหนูได้
ฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูสอน
เดี๋ยวพี่แจ็คมาเต้น
อ่ะไป
นี่นี่
มาแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะ เดี๋ยวกับทะเลไปเป็นถือเหมือนกัน
เนอะ
ตกลงเธอคนใต้จริงป่ะเนี่ย คนใต้จริง
ฝึกค่ะเพิ่งฝึกเหมือนกัน
ฝึก
อาจจะยากนิดหน่อยในการพูดภาษาใต้แต่ว่า คือจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
พูดเลยนะดูตรงแดง
อาจจะ คือท่องแดงท่องแดงอาจจะยากแต่ถ้าไปใต้เลยก็อาจจะได้ค่ะ
โอ้ย
ใช่ค่ะจริงๆก็มีหลายภูมิภาคเอ่อมาจากเกาหลี แล้วก็อีสานเมื่อกี้ได้ได้ลองทดสอบกันแล้ว
เกาหลีใต้ดิเกาหลีใต้
안 안녕하세요 저는 위비안입니다
ทำได้
ได้มาก
อะไรอย่างนั้นเอาพี่สายอะ อ่ะสอนสอนเดี๋ยวเดี๋ยวเวียนพูดตาม
ได้ก็คนใต้เขาบอกเราคน
พูดอะไรพูดอะไร
หวัสดีค่ะชื่อวิเวียน
สวัสดีครับผมชื่อวิเวียน
เอ่อหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัสดีค่ะหนุ่ยเชอร์วิเวียน ก็เป็นอีเป็นอีสานใต้ไป
ใต้ใต้ตอนนี้กำลังลำบาก
ใช่
ตกลงเปิดแม่ใช้ได้
อ่ะอันนี้อันนี้อาจจะยัง
ยังนะ
เราเรายังมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ คนนี้ผมว่าให้ให้ปักกิ๊กพูดถึงดีกว่าเพราะว่าน่าจะคุ้นเคยกันดี
อันนี้ก็ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ครับ เพราะว่าหมอยังไม่อนุญาตนะครับเอ่ออยู่ศรีธัญญา
สติไม่ดี
สติไม่ดีสติไม่ดีประสาทเสียนิดหน่อย เมื่อวานพยายามบอกแล้วว่าจะหมอไม่เชื่อว่าจะใส่หนัง ทัวร์ต่างประเทศเหรอจริงป่ะเนี่ย จริงป่ะเนี่ย อ๋อเหรออ๋อ
ตัวละครเบิ้ลเป็นยังไงครับ
ก็รับบทเป็นเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของบ้านนี้นะครับ ก็เป็น
เป็นคนบ้า
เหมือนป๋าจะรู้แล้ว ก็เป็นตัวตัวสนุกสนานอีกตัวหนึ่งเลยครับ แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มของอ่าความรู้สึกแบบ mood family ครอบครัวอบอุ่นครับ เชิญพี่วันครับ
ปีหน้า
เมื่อไหร่นะครับพี่เมฆ
เอิ่ม ครึ่งปีหลังของปีหน้านะครับ เราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดกล้องกันกลางเดือนหน้าจนถึงสิ้นปีนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ รับรองว่าจะเป็นหนังที่ romantic comedy ในบรรยากาศแบบ GDH GTH ที่ทุกคนเคยชื่นชอบนะครับ มั่นใจว่าทุกคนจะมีความสุขแน่นอนครับ
ได้ข่าวว่ามีเวลา ห้าสิบ สัปดาห์ในการสร้างเรื่องนี้
ใช่ครับ
ทันใช่ไหมคะ
นับจากวันนี้ไปก็อีก ห้าสิบ week
ค่ะ
จะได้ชม ห้าสิบ เดท
อ่า
ขอบคุณครับ